อ่าครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะฮะวันนี้พามาดู Beastmaster ซี หนึ่ง นะฮะตัวชุดนี้เป็นวัวอายุ แปด เดือนนะครับ เป็น Beastmaster นะครับ ได้ทำการตีเบอร์นะครับ ตีเบอร์แล้วก็ส่งจดกับทางสมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่รอแค่ใบเท่านั้นเองนะครับก็ใบก็รอไม่นานเดี๋ยวก็จะได้แล้วนะครับ ชุดนี้เป็น ซี หนึ่ง ทั้งหมดนะฮะมีใบรองรับจากทางสมาคมนะครับ ก็ชุดนี้นะครับตัวนี้เกิดจากแม่ชาโลเล่นะฮะที่ใกล้ๆหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นลูก Infinity One ทั้งหมดนะฮะ ชุดนู้นก็เป็น Infinity One นะฮะจะสังเกตเห็นตีเบอร์อยู่นะครับ ชุดนี้จะเกิดจากแม่บรามันนะฮะ ชุดนี้จะเกิดจากแม่บรามันนะฮะ นี่ครับเป็นลูก Infinity One ทั้งหมดนะฮะเป็นวัว มีประวัตินะฮะ เป็น Beastmaster นะครับ ซี หนึ่ง แล้วนะครับเราได้ทำการตีเบอร์แล้วก็ส่งจดกับทางสมาคมของกำลัง S เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้มีสามตัวนะครับมีสามตัวเกิดจากแม่บรามันสองตัวนะครับที่เห็นใกล้ๆจอนะครับแล้วก็ ตัวไกลนั่นก็เกิดจากแม่ชาโลเล่นะครับ ก็ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันมาเยอะๆเลยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นวัวมีประวัติแน่นอนนะครับเราตีเบอร์แล้วนะครับส่งจด ส่งจด ซี หนึ่ง กับทางสมาคมเรียบร้อยนะครับนะครับเห็นไหมฮะจะเห็นเป็นเบอร์ลางๆนะครับ ชุดนี้เป็นวัวอายุแปดเดือนเพศเมียทั้งหมดนะฮะ เพศเมียทั้งหมดนะครับสามตัวนี้อายุแปดเดือนนะครับ ก็ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ท่านใดสนใจก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง โอเคครับสวัสดีครับ